สหรัฐและสหราชอาณาจักรร่วมมือควบคุมคริปโต สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม ก็เจอกันแบบนี้ทุกวันนะฮะ เวลา แปดโมงเช้าครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ กับ Cryptotalk ครับ ใครที่ติดตามนะ ดูข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับ ก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆเข้ามาดูไปด้วยกันนะฮะ ต้อนรับน้องใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีข่าวคราวนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมนะฮะ Cryptocurrency ในโลกนี้นั่นเองนะฮะ ว่าตอนนี้มีประเทศไหนบ้างนะที่เขาเนี่ยกำลังพยายามจะควบคุมมันนะ โดยเฉพาะสองประเทศนี้เลยนะฮะ สหรัฐอเมริกาแล้วก็สหราชอาณาจักรนะครับ เตรียมร่วมมือกันนะฮะควบคุมคริปโตครับผม ก็ทางการสหรัฐครับ แล้วก็สหราชอาณาจักรครับ มองว่าการการประชุมนะฮะเป็นฐานหลักสำหรับการพัฒนากลยุทธ์ข้ามพรมแดนโดยมีเป้าหมายเพื่อควบคุมอุตสาหกรรม cryptocurrency ครับ กระทรวงการคลังครับเป็นเจ้าภาพหลักในการกำกับดูแลและความร่วมมือด้านนวัตกรรมครับทางการเงินระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหราชอาณาจักรครับกับกระทรวงการคลังของสหรัฐครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะฮะทั้งสองฝ่ายเนี่ยรับทราบถึงความสำคัญของการร่วมมือกันนะฮะเพื่อสนับสนุนนวัตกรรมที่ปลอดภัยและเสริมสร้างผลลัพธ์ด้านกฎระเบียบสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลครับทั่วเขตอำนาจศาลครับ ตามแถลงการร่วมที่ออกโดยหน่วยงานเฝ้าระวังในประเทศชั้นนำเช่น เอส อี ซี นะ ซี เอฟ ที ซี ครับพนักงานจาก Bank of England แล้วก็ Financial Conduct Authority หรือว่า เอฟ ซี เอ ครับได้เข้าร่วมในการประชุมดังกล่าวโดยมุ่งเน้นที่การพัฒนาล่าสุดของ Stablecoin และ ซี บี ดี ซี คณะกรรมการได้วางรากฐานสำหรับการเจรจาเช่นนี้ในอนาคตครับ ก็ในบรรดาข้อกังวลด้านกฎระเบียบทั้งหมดเกี่ยวกับบทบาทสำคัญของ Stablecoins และแพลตฟอร์มการซื้อขายและให้ยืมสินทรัพย์ดิจิทัลครับในระบบนิเวศของสินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งเหตุการณ์ของ Terra และ Celsius ครับทำให้เกิดความกังวลจากตำรวจทั่วโลกแล้วแล้วก็นะมีคำแถลงสรุปนะครับดังนี้นะว่า ผู้เข้าร่วมในสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกายังพิจารณาถึงโอกาสในอนาคตสำหรับการอภิปรายเพิ่มเติมเกี่ยวกับความคิดริเริ่มและการพิจารณาด้านกฎระเบียบเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล ในวงกว้างซึ่งขณะที่นโยบายและระเบียบวาระการกำกับดูแลของพวกเขามีความคืบหน้า เขากล่าวแบบนี้นะครับ กฎระเบียบคริปโตครับยังเป็นประเด็นที่ครอบคลุมอย่างกว้างขวางในการประชุม จี เจ็ด และ จี ยี่สิบ นะครับตามที่ระบุไว้ในแถลงการครับทั้งสองฝ่ายให้คำมั่นว่านี่คือความร่วมมือด้านกฎระเบียบข้ามพรมแดนที่แข็งแกร่ง ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้กรอบการกำกับดูแลที่ชัดเจนสำหรับ Stablecoin และการแลกเปลี่ยนคริปโต จะเป็นทีมที่อยู่เบื้องหลังการประชุมดังกล่าวในอนาคต นอกจากนี้นะฮะทางการของสหราชอาณาจักรครับและสหรัฐอเมริกายังได้รับยังได้ปรับปรุงแนวทางของตนนะเกี่ยวกับ ซี บี ดี ซี นะครับโดยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับแผนการวิจัยนโยบายและการสำรวจเทคโนโลยีครับไม่แปลกใจเลยนะที่ผลสำรวจของธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศหรือว่า บี ไอ เอส ครับระบุว่าธนาคารกลาง เก้า ใน สิบ แห่งกำลังสำรวจวิธีการเปิดตัว ซี บี ดี ซี ของตนเองครับผมก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆประเทศทั่วโลกครับแล้วก็ธนาคารต่างๆเนี่ยกำลังร่วมมือกันนะฮะที่จะทำ ซี บี ดี ซี ของแต่ละประเทศนั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือเป็นสกุลเงินดิจิทัลที่ควบคุมโดยรัฐนั่นเองนะครับ ก็จะไม่ยอมปล่อยให้ผู้คนเนี่ยได้ใช้เอ่อ stable coin หรือว่า cryptocurrency ที่เป็นอิสระนะฮะหรือว่า decentralized นั่นเองนะครับนี่คือการต่อสู้ครั้งสำคัญนะฮะของอำนาจแบบเก่านะฮะที่พยายามจะควบคุมทุกสิ่งบนโลกนี้ไว้กับเทคโนโลยีแบบใหม่ที่พยายามจะปลดล็อกปลดให้แบบอิสรภาพนะกับผู้คนมากขึ้นนะครับก็ไม่รู้ว่าระหว่างกลุ่มอำนาจเดิมกับอิสรภาพแบบใหม่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีเนี่ยอะไรมันจะจะเจ๋งกว่ากันหรืออะไรมันจะแบบชนะได้ในที่สุดนะครับ แต่ที่แน่ๆครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันต้องมีผู้ชนะแหละอืมนะและระหว่างเนี้ยยังไงเราก็ยังคงต้องถูกควบคุมโดยอำนาจรัฐบางอย่างอย่างแน่นอนนะฮะในไทยเองก็กำลังจะมีเหมือนกันนะฮะจะเป็นไม่ว่าจะเป็นบาทคอยนะฮะหรือว่า ซี บี ดี ซี ในไทยเองก็ตามเนี่ยนะมีแน่นอนนะครับที่เห็นแน่ๆฮะก็คือว่า กระดานแลกเปลี่ยนซื้อขายต่างๆในไทยเนี่ยถูกควบคุมแบบโหโคตรจะเข้มงวดเลยนะครับขยับตัวอะไรไม่ค่อยจะได้หรอกฮะแถมล่าสุดนี้ก็มีการโดนปรับนู่นนั่นนี่ด้วยนะครับก็ทำใจฮะนะอยู่ภายใต้กฎหมายกันต่อไปนะครับผมโอเคยังไงคลิปนี้นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับส่งต่อเพื่อนๆนะได้รับทราบข่าวสารไปด้วยกันฮะอัปเดตข่าวสารทุกวันเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองนั่นเองนะครับถ้าคุณอยากจะ support ช่องนี้อย่างเป็นทางการนะสามารถที่จะกดปุ่มจอยใต้คลิปทุกคลิปในช่องได้เลยฮะสมัครเป็น member ฮะเปย์แบบรายเดือนจะเป็นแบบแฟน big fan super exclusive fan กดจอยได้เลยนะครับหรือถ้าอยากจะโอนมาเป็นเงินบาทนะเติมค่าชานมไข่มุกให้ผมนะฮะผมชอบดื่มชานมนะฮะเติมพลังทุกวันโอนมาง่ายๆเลยฮะทาง True Money Wallet แล้วก็ทาง K-Bank นะครับกดโอนมาได้เลยเท่าไหร่ก็ได้นะครับหรืออยากจะโอนเป็น ยู เอส ดี ที หรือ บี ยู เอส ดี ก็สามารถที่จะเลื่อนลงไปใต้คลิปนี้แล้วก็ copy wallet address ของผมไปแล้วก็โอนได้เลยนะครับโอนเท่าไหร่ก็ได้ตามใจเช่นกันนะครับคุณสามารถติดตามทุกคลิปนะทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ฮะไม่พลาดทุกคลิปดีๆเลยนะแค่คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งครับใครไม่เคยกดกดซะใครกดแล้วอย่ากดซ้ำนะครับกดครั้งเดียวพอนะก็รับรองว่าไม่พลาดทุกคอนเทนต์อย่างแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ